โอ้ไปไกลแล้วมัน3 เมตร 4 เมตรถึงพอเลย
เอามันนี่
เอามาใส่ขวานี่มันจะเพื่อนได้หมดเลย
ก็ลองยิงลิงก็ได้ตัวครับนั่น เฮ้ย ใช้กลไกง่ายๆบ่
ง่ายๆเดี๋ยวกลไก
นะครับผม
เดี๋ยวสิยิงให้บ้างเนี่ย
ว่าเป็น
มันสิเพิ่นเป็นใส่คนซะบ่เนี่ย
ระยะ โอ้ยมันสิบ่ตีกลับคืนมาบ่ คือบ่ตั้งออกไปเลยตั้ง มันสิ
โอ้ยบ่ตีว่ะ
ยิงพลาดไป
เอาละครับล่องโดยอุ้ยเดี๋ยว พี่น้อง
เจ้ายิงจนมือมันกิน
มือเดียวเนาะ
ปอดขับบ่เห็นผมสิบ่เสือได้นี่
ไว้ยิงสองมือกูใส่เนาะ
เดี๋ยว โอ้โหพี่น้อง ถ้าหนูตัวท่อนนี่มันก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยครับ กดแชร์นะครับกดถือใจให้ลุงอุดพันอุดของเขาเนี่ยครับ
หนูปลูกตัวต่ำ
เข้าจ้าๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ปอดโต ระยะ นี่นะ จากนี้ไปหา ยิ่งมือเดียวซ้ำนะครับยิ่งมือเดียวซ้ำ ลุงอุดของเฮาพานอุดของเฮา เดี๋ยวสิได้ลองอีกจักดอกหนึ่งนะครับระยะนี่ก็เล่าจัก8
ไป
เมตร นะครับ8 เมตรนี่ยิ่งถึงเลย
เก่าเลย
โอ้โห สุดยอดครับจิ๋วแต่แจ๋ว ของแท้ต้อง
เอาไปแล้วมันอยู่ที่สวนนั่นละบ่อึดกระต่ายมาเรียนเซลอยู่
คือ
ข้างใต้น่ะ
ขออนุญาตครับ
บ่ได้
นี่ครับ
แต่ว่ามันวางเขามาตัดหญ้ามันเรียนในป่าหญ้าแถวใต้สวนมูนั่นละ
ยิ่งในระยะ 8 เมตรนะ โอ้โห
มันเป็นสวนเสริมไส้สวนมันวางเขาไปได้
เอา น้องลองมึง
มีคนอยู่มันสิไปพาไป
ลองมา ปอดผมก็เงือดคือกันครับยิ่งมือเดียวซ้ำเมื่อกี้นี่
ปลายางไทย
ตับเลยนะครับเอา ถือใจนะครับกด
ไปก็ไปใกล้ๆสองโมงแล้วเนาะยายเราเนาะ
ไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พานอูดของเขานะครับ
สั่งได้สั่งได้ สั่งได้
สวนเฉลิมไส้เขาวางอยู่สวนเฉลิมไส้บ่ได้สวนเฉลิมไส้ป่า
โอ้จิ๋วแต่แจ๋วยางเส้นเดียวนะครับนี่ ยางคู่เดียว ยางนี่5 นิ้ว แล้วก็
ว่าสวนเฉลิมไส้
กลไกเดี๋ยวผมจะให้ดูกลไก
มันหลายเขาว่าเขายังบ่ฮู้ว่าบนไหนสวนเฉลิมไส้นั่น
จับ
เอาวันอาทิตย์พุ่นละ โอเค